พรรคภูมิใจไทย วันนี้จะมีการประกาศนโยบายพรรคภูมิใจไทย นี่คือล่าสุดสถานที่ฮะที่ภูแมน
ค่ะ
เดินเข้าไปจะเจอแบบนี้ฮะนักข่าววันนี้ พูดแล้วทำ plus มีรูปคุณอนุทินสังเกตดูรูปนะ
ค่ะ
รูปคุณสุภจี
อา
รูปคุณศรีศักดิ์
แล้วก็มีคุณเอกนิติ
มาครบนะ
คุณซาบิดา คุณชัยชนก ครบเลย
เป็นป้ายหาเสียงเลยถ้าแบบนี้
ค่ะ
ก็ชัวร์แล้วว่าคุณสุภจีคุณศรีศักดิ์ นะคุณเอกนิติรัฐมนตรีคนนอกเนี่ย
อา
ทำงานต่อแน่นอน
ค่ะ
แล้วถูกชูขึ้นเป็นนโยบาย ถูกชูขึ้นเป็นบุคคลบุคลากรในการเลือกตั้งหนนี้ของภูมิใจไทยด้วย
อืม
อยู่บนป้ายของภูมิใจไทยเลยทีนี้ เห็นไหม พูดแล้วทำ plus แบนเนอร์ที่ออกมาก่อนหน้านี้ไง
ค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นป้ายแล้วตอนนี้ นะส่วนคุณสุภจีเมื่อวานนี้ถูกถามเป็นแคนดิเดตนายกภูมิใจไทยไหม เดี๋ยวก็รู้เจ้าตัวตอบสั้นๆเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
ส่วนภาพปริศนาวันก่อนที่เราก็ตั้งข้อสงสัยว่าไปช่วยทำนโยบายพรรค ภูมิใจไทยกับคนรุ่นใหม่ของภูมิใจไทย ท่านี้คืออะไร
อา
นะมีการเฉลยฮะว่าคือ ตอนที่คุณสุภจีนะเวลาคิดอะไรออกได้ไอเดียเนี่ยจะมีท่านี้ประจำตัว
โอเค พี่คิดออกเออบอกเนี่ยเป็นท่าประจำตัวพี่แต้มเขาเรียกกันแบบนี้เออ
อะไรประมาณนั้นนะ ส่วน the newsroom.co นะ2 เดือนแรกพิสูจน์ด้วยผลงานไม่ใช่คำพูด นะก็คือพูดถึงรัฐมนตรี3ท่านนี้
ค่ะ
ที่ถือได้ว่าเป็นรัฐมนตรีที่ได้รับคำชื่นชมมาก2 เดือนแรกคือมีโอกาสทำงานรัฐบาล เสียงข้างน้อยไงตอนแรกบอกให้4 เดือน
อืม
แต่ตอนหลังก็ เขาบอกไม่หนุนแล้ว คุณอนุทินก็ยุบสภา
ค่ะ
ก็มีโอกาสทำงาน2 เดือนกว่าๆนะแต่ที่ผ่านมามีอะไรบ้างคนละครึ่ง plus เศรษฐกิจถึงร้านเล็กรายย่อยตัวเล็กตัวน้อยไม่ใช่แค่สโลแกนสวยหรู อะไรดีผมเอามาทำคุณอนุทินพูดไง
ค่ะ
ก็ลุงตู่เป็นใครล่ะลุงตู่ก็เจ้านายผมอะอะไรดีผมก็มาทำต่อ แล้วมา plus
อืม
เนี่ยคุณเอกนิติคือมือเศรษฐกิจ plus ก็คือเพิ่มคนที่มีโอกาสได้รับประโยชน์เพิ่มวงเงินแล้วก็มี upskill reskill
อืม
เพื่อให้เบ็ดเพื่อให้ทักษะให้จับปลาได้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย คนละครึ่ง plus นะแต่ไม่มีเฟส2แล้วกกต.ไม่ให้ แล้วข้าวไทยบุกตลาดโลกก็ เร่งเปิดตลาดใหม่ สิงคโปร์ไม่เคยมีข้อตกลงซื้อข้าวไทยแบบนี้มาก่อน จีนนายกคุยเองกับทางท่านประธานาธิบดี นะขอเรื่องนี้สำคัญมากกับประเทศไทยข้าว
ค่ะ
G2G แล้วระหว่างที่ในหลวงของเราเสด็จเยือนจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็กล่าวต่อหน้าพระพักตร์เรื่อง ซื้อข้าวไทย นี่คือตัวอย่าง แล้วคุณสุภจีรัฐมนตรีพาณิชย์เดินสายไปทั้งซาอุดิอาระเบีย ไปทั้งประเทศอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราลาว
ค่ะ
แล้วก็ไป ต่างประเทศอีกหลายประเทศ เจรจา FTA เจรจาการค้าต่างๆนะแล้วก็คุณศรีศักดิ์ทวงศักดิ์ศรีประเทศไทยกลับคืนมาบนเวทีโลก นะเปิดฉากบนเวที สหประชาชาติสมัชชา ไปเจนีวาเรื่องทุ่นระเบิดให้สัมภาษณ์ตอบโต้ชี้แจงแบบทวิภาคี ไม่ได้เห็นการชี้แจงตอบโต้แบบนี้ในยุคก่อนหน้านั้น
ค่ะ
นี่คือแค่2 เดือนกว่าๆแค่2
อืม
เดือนกว่าๆแล้วคำถามคือทำยังไงคนทำงานเหล่านี้จะได้ทำงานต่อ วันนี้ชัดเจนแล้วก็คือพรรคภูมิใจไทยจะให้คนเหล่านี้ทำงานต่อ ถ้านายกชื่ออนุทินรัฐบาลแกนนำคือภูมิใจไทย เปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความจริง2 เดือนแรกพิสูจน์ด้วยผลงานไม่ใช่คำพูดนี่คือบทความใน The Newsroom
ค่ะ
นะ